โอเคเข้าที่ sequence ต่อไป
ครับ
ทุกครั้งมันเป็นเหมือนประเพณีของกองนี้ฮะที่ทุกคนที่มาเนี่ยต้องมาเล่นเกมที่พวกเราจะเป็นคนคิดขึ้นมา อันนี้ฮะเป็นเกมที่ผมคิดขึ้นมาอันแรกถือว่าเป็นคำถามออเดิร์ฟกับคุณ toptap ก่อน
ครับ
เพราะนี่คือ coolkids Quiz
โอเค
คำถามข้อแรกที่ถามท็อปฮะ
ครับ
ของเนี่ยผมจะกำลังจะเปิดต่อไปนี้คำถามคือว่าอะไรแพงกว่า
ครับ เฮ้ยสนุกกูอยากเล่น
ในฐานะ
เปิดยัง
ที่คุณ toptap นะฮะเป็นคนที่ติดเกมนะฮะ
เออ
สองอย่างนี้นะฮะอะไรแพงกว่ากันครับผมนี่ฮะ
อันนี้ง่ายอ่ะ
อันไหนแพงกว่าฮะ
ถุงมือครับ
ถุงมือแพงกว่าครับ
ถุงมือแพงกว่าครับ
คุณเสียตังค์ซื้อถุงมืออันนี้เท่าไหร่ฮะ
เฮ้ยอันนี้รู้แล้วของผมอ่ะ คุณไปถามใครมาแต่ผมขายไปแล้ว
แต่คุณซื้อมาเท่าไหร่คุณบอกได้ไหม
ถุงมือนี้35,000
เงินสด
ใช่ครับ
35,000 บาท
ใช่ครับผม
ซื้อถุงมืออันนี้มา
ใช่ครับ
มันทำอะไรได้ในเกม
ไม่มีอะไรเลยครับสวยงาม
จริงเหรอ
ผมบอกแล้วผมไม่เติม pay to win แล้วผมเล่นเกมเติมความสวยงาม
จริงเหรอสาย
ใช่
street นี่ไงใส่แล้วมันยังไงมันก็แค่เป็นสีม่วงๆมาก
มึงว่าสวยปะล่ะถุงมือเนี้ยไอโฟดูเอง
ก็สวย
มึงว่าสวยไหม
แต่หมายถึงว่าในเกมมันจะไปเห็นอะไรวะมันเคาน์เตอร์มันก็เห็นแต่มือป่ะอันนี้จากอะไร
มันเห็น ใช่เวลา
cs:go ใช่ไหม
ใช่จาก cs:go ใช่ครับคือเวลาที่เราถือปืนเนี่ยมันเห็นถุงมืออยู่แล้ว
CSGO อ่ะ
เพราะว่าในจอเราเห็นถุงมือ
ทำไมมึงไม่ปริ้นกระดาษแปะวะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันก็เนี่ยเอาอันเนี้ยปริ้นแล้วกระดาษแปะ
คุณไม่เข้าใจอ่ะคุณซิงค์คุณไม่เข้าใจอ่ะ นี่35,000นี่ไม่ได้แพงสุดในเกมมันมีแพงกว่านี้ถุงมือเป็นแสนมีดเป็นล้านยังมีเลย
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง
แล้วมีดที่คุณซื้อมาเท่าไหร่
มีดนี้ประมาณ27,000
ขายยัง
ขายไปแล้วเพราะว่าผมเลิกไปแล้วขายเท่าทุนเลย
ขายได้เท่าไหร่ 27,000แล้ว
พวกนี้ขายเท่าทุนอยู่แล้ว
เท่าทุนได้หมดเลยโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีดนี่มันเจ๋งยังไงเก่งขึ้นแทงเก่งแทง
ไม่เก่งขึ้นครับเท่าเดิมแต่สวยไงนี่คุณไม่สวยไม่สวยเหรอฮะมีดมึงดูมีดสิไม่อยากจะให้ไป search มีด default มีด default คือมีดทุกคนมีอยู่ในเกม
อ่า
มีดในเคาน์เตอร์คือมีดแค่นี้ เหมือนมีดปอกผลไม้แต่ถ้าคุณมีมีดตัวนี้นะ
อ่า
คุณถือแล้วว่าคุณกด F นะมันจะควงอย่างนี้
ไอ้สัตว์ ที่คุณเสียตังค์ไป15,000เกมเข้า
ไม่ 27,000คุณจะมาดูถูกมีดผมไม่ได้นะคุณจะมามีด15,000ฮัลโหล
27,000 ไอ้เหี้ยนี่แฟนมึงดูอยู่แฟนมึงรู้เนี่ยมึงเสียตังค์
ดู
แล้วเขารู้ป่าวว่าซื้อ
รู้
รู้แต่ก็ไม่ว่าอะไรเพราะถือว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
ใช่ มันก็ไม่ก็คุ้มค่าเพราะไม่ได้ลดลงไง
โอเค
อย่างเราซื้อรถมันลดอยู่แล้วแต่เราซื้อ skin มาเราขายเท่าเดิมหรืออาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำ
ต่อมาฮะเมื่อกี้ท็อปบอกว่าอยากได้ค่าตัวเพิ่มใช่ไหมฮะได้ฮะคำถามต่อไปนี้มีมูลค่าคำถามละ
เฮ้ย
1,000 บาท
เฮ้ย
แต่ถ้าคุณตอบผิดเหลือศูนย์เลยคุณเก่งคุณเก่งเคาน์เตอร์ขนาดไหนผมอยากรู้ว่าคุณมีความเป็นแฟนของเกมนั้นขนาดไหน
อะไรอีก เฮ้ยมี คำถามมีคำถาม
มี3คำถาม
แล้วมีผมแบบหยุดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สะสมรางวัล
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอสัตว์ไม่ใช่ปริศนาสายฟ้าแลบไอ้
โอ้ ไม่มันเลยว่ะ
ไอ้บ้าโอเคคำถามนี้นะฮะคือที่ผมเอามา coolkids Quiz ในข้อนี้เนี่ยคือเป็น
อืม
โจทย์มาจากด่านในเกม
อืม
เราจะ cap มา1จุดของด่านในเกมจากภาพของด่านในเกมใช่ไหม
เกมอะไรนะ โอเค
CSGO Counter Strike Go
เฮ้ยผมตื่นเต้นเลยผม
จะเอามาจากด่านนะฮะ
นั่งยองเลย
เดี๋ยวคุณท็อปชอบเล่น CSGO ไงคำถามข้อของเราเนี่ยจะมาจากด่าน
โอเค
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดคุณเล่นอยู่แล้วคุณตอบได้นะถ้ามาจากด่านนั้น
ครับ
ครับผมโอเคครับมาเริ่มที่ข้อแรก นี่ฮะภาพนี้มาจากด่านอะไรฮะ
ง่ายมากเลยอินเฟโน
จริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยทำไมถึงเป็น Inferno
คือ Inferno เนี่ยมันจะมีแบบพวกกล่องเกิ่งอะไรแต่กูอาจจะผิดก็ได้นะแต่หมายถึงว่าเราขี้เกียจคิดเยอะไง
อ่า อ่า
รู้สึกตอบจากความเคยชิน
อ่า
ก็มันจะมีกล่องอะไรแบบเนี้ยแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบว่า อันนี้เหมือนจะเป็นแถวแถวฐานเป็นฐานตำรวจอะไรประมาณนี้แต่ผมอาจจะผิดนะ
อ่า อ่าคำตอบที่ท็อปตอบนะฮะคือ Inferno ตอบอย่างรวดเร็วนะครับผมซึ่งคำตอบ Inferno นะฮะเป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้องครับผม 1,000 บาทนะ
อ๋อผิดที่ผิดที่แต่อยู่ Inferno
ไอ้กล่องเล็กๆตรงนี้
อันนี้คือเป็น bomb site ครับเป็น bomb site
เป็นจุดเคว้งระเบิดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เป็นจุดวางระเบิดของฝั่งโจร
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ แต่กล่องก็ประมาณนี้แหละ Inferno
มาที่คำถาม
เอาแล้วเอาแล้ว
ข้อต่อไปฮะ
เอาแล้ว
ภาพที่เห็นนี้คือด่านอะไรฮะ
เฮ้ยยากว่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เพราะด่านเนี้ยคือด่านเนี้ยมันจะไม่ได้อยู่ในด่านที่ Pro League เขาใช้เล่นกัน
อ่า
แต่อาจจะเป็นด่านอื่น
แต่คุณตอบได้
ๆมั่วๆไป
คือ
ผิดไม่เป็นไรออฟฟิศ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ใช่
เพราะอะไรคนถึงคิดว่าออฟฟิศ
ก็ดูเนี่ยมันหน้าตาเหมือนออฟฟิศเลยพวกนี้แล้วมันจะมีด่านอะไรชื่อออฟฟิศแต่ว่า
มันไม่ได้มันชื่อ The Building อะไรอย่างงี้ก็ได้ปะวะมันก็เป็นตึก
ก็ได้แต่คือด่านที่เขาเล่นกันใน Pro League สมัยของ Pro League ของอเมริกันหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะแบบมีด่านแค่ประมาณ5-6ด่านเองแต่ออฟฟิศไม่ได้อยู่ในนั้น
อ๋อ คำถามนี้นะฮะทำให้ท็อปได้เงินมูลค่า 2,000 บาทเป็นคำตอบถามตอบว่าอะไรนะ
ออฟฟิศ
ออฟฟิศนะฮะ เป็นคำตอบที่ ถูกครับ อธิบายหน่อยด่านนี้ถ้าเกิดจะเล่นให้เก่งต้องเล่นยังไง
อุ้ยด่านนี้เล่นยากเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นคือมันไม่ได้บรรจุอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ
ที่เขาใช้เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นด่านที่ไม่อยู่ในลีกว่างั้น
ใช่เป็นด่านที่เอาไว้เล่นกันแบบในเซิร์ฟเวอร์ปกติ
อ่า
ใช่แต่ว่าถ้าในลีกที่แข่งกันจริงๆมีแค่ไม่กี่ด่านเองแล้วมันก็จะแบบมาพลิกแบนด่านก็ด้วยเว้ยแบบมีด่านที่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ด่านเนี้ยไม่ค่อยได้เล่น
อ๋อ อ๋อแต่ อ๋อถึงไม่ค่อยเล่นนะฮะแต่คำถามข้อนี้ทำให้ท็อปได้เงินสะสมรวมไป 2,000 บาทครับผม
หยุดเลยได้ไหมหยุดเลยได้ไหม
ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ 2,000 พอ
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายคือ 3,000 หรือ0
ถ้าเกิดคุณตอบไม่ได้มันจะกลายเป็นศูนย์ทันทีแต่ถ้าคุณตอบได้
ครับ โอ้ my god โอ้ my god
3,000 บาทกลับบ้านได้เลย
ครับค่าน้ำมันวันนี้ขอโหสตูโคตรไกลขอโทษ
ไอ้แต่เดี๋ยว รถมึงขับรถถังอะไร3,000 บาทเนี่ยค่าน้ำมันมึงมาเนี่ยเยี่ยแพงมากคำถามข้อสุดท้ายฮะข้อนี่ครับผม
ไอ้โฟนมึงแกล้งกูแล้ว
ฮะเดามา
มึงไปสู้มันจากไหนเนี่ย
เฮ้ยมันมี
สองอันแรกมันยังพอรู้
เอาก็นี่ไงด่านคุณลองตอบมามันจะมีอยู่ไม่กี่อัน
นี่ซูมท้องฟ้าหรือเปล่าเนี่ย
ท้องฟ้า
โอ้โหท้องฟ้ามันไม่เหมือนกันหรอวะแต่ละด่านอะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนนี่ผมมีน้องชายผมคนนี้เขาเป็น pro player ไปได้ที่อินโดลีกมาเขาเป็นคนไกด์มาให้ผมว่าอันนี้เนี่ยพี่ท็อปอาจจะรู้ก็ได้
มีเวลาจำกัดไหมขอเดาหน่อย
จริงๆเวลากูจบรายการ4 ทุ่มตอนนี้เลยเวลาช่วงโทรศัพท์มาละคนอยากโทรเข้ามาชิบหายละ 3,000 หรือ 0 ตอบมา
มัน คือถ้าแป๊บนึงกูคิดชื่อด่านแต่ละด่านอยู่
อ่ะ
ที่ผิดคนนี้ไม่เสียใจเลยเพราะแม่งไม่รู้จริง
อ่ะ
โอเคต่อไปแบบไม่รู้อะไรเลย
ครับ
Dust 2
Dust 2 นะฮะ Dust 2 นี่มันจะเป็นยังไงในด่าน
Dust 2 มันจะเป็นไงก็ได้แต่ไอ้เฮียนี่มันไม่รู้หรอก
ตรงข้างในด่านไม่
มันจะเป็นยังไงก็เป็นไอ้นี่มันท้องฟ้าของทุกด่าน
ตรงข้างในด่านมันเป็นยังไงตรงข้างในด่านเป็นไง
Dust 2เนี่ยมันจะเป็นเหมือนตะวันออกกลาง มันจะแบบ
ทรายๆอย่างเงี้ยเหรอ
ทรายๆแบบมืดมืดครึ้มครึ้มเหมือนอิรัก
เล่นยากไหมด่านนี้
ไม่ค่อยยาก
จริงเหรอด่านนี้คือด่านเล่นง่าย
ใช่ด่านนี้เก่าด่านนี้เก่าคือไม่ใช่ด่านใหม่ๆด่านเก่าคือแผนการมันจะมีน้อยเพราะว่าด่านเก่าคือเขาจะเล่นกันมาแบบ
ก็คือ อ๋อ
smoke ตรงนี้ bomb ตรงนี้วางตรงนี้ตีตรงนี้กี่คนมันจะเป็นด่านเก่า
อ๋อโอเคนะครับสิ่งที่ท็อปตอบนะฮะคำถามมูลค่า 3,000 บาทหรือศูนย์นะฮะตอบว่าด่านนี้นะเห็นจากท้องฟ้าว่า
ครับ
Dust 2นะฮะ เป็นคำตอบที่
มันก็ต้องผิดอยู่แล้วล่ะ
ผิดครับเพราะนี่คือด่านตรวจคนเข้าเมืองศรีราชานะฮะ
โอ้โถ
เรียบร้อยนะฮะท็อปนะฮะไม่สามารถเอาชนะ Coolkids Quiz ในวันนี้ได้ครับผม เสียดายเลยโอ้อุตส่าห์จะได้ตังค์แล้วอ่ะคุณน่ะ
กูไม่รับโทรศัพท์แล้วได้ปะ กูกลับเลย
หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นก็มาสนุกสนุกกัน
เยี่ยอยากตอบถูกว่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะนะ
นะ